ก็2ชุด 6ถ้วย
แล้วก็จะมี
ตั้งเฟรมเราเดี๋ยว ไม่เห็นวัดด้วยใช่ไหมครับ ใช่เอาระวังนี่นะเห็นปะ ตัวกิจกรรมการแข่งขันเรือยาวประเพณีครับ ของที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับครับ
แต่ก็มีการว่างเว้น บ้างตามสถานการณ์ ของบ้านเมือง เช่น
ค่ะ ค่ะเคยมาประชุม
ครับครับ ได้ครับได้ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
ครับ สำหรับ ในวันที่ 6 ที่ 7 นะฮะเราก็มีความพร้อมในการจัดโดยร่วมกันจัดกับทางวัดพนัญเชิงนะฮะ แล้วก็สถานการณ์โควิดของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเราผ่อนคลายไปมากแล้วนะฮะ การถอด หน้ากากเนี่ย ก็ตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายนนะฮะใส่เฉพาะที่ท่านเห็นสมควรจะใส่หรือว่าป้องกันตัว เพราะฉะนั้น เป็นการ กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วย เพราะในช่วง1 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ ท่านจะเห็นสังเกตได้เห็นว่าเนี่ยที่วัดพนัญเชิงก็ดีวัดใหญ่ชัยมงคล วัดมงคลบพิตรหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยนะฮะในช่วงเสาร์อาทิตย์นะฮะผู้คนมารถติดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอ เชิญชวนนะฮะพี่น้องประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยที่ชื่นชอบในการแข่งขันเรือยาวก็มาชมกันได้นะฮะตลอดทั้งวันที่ 6 และวันที่ 7 สิงหาคมครับ
มาแล้วจ้า เอาละเว้ยก็เร็วทันใจไหวทันตาซัดกันมาอย่างชนิดที่เรียกว่าไม่มองหน้ามองตากันเลยกับสายน้ำเส้นที่สองร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเหลือดีอัครมงคลน้ำ
So ladies and gentlemen, welcome to the second day of today's event, which is Ayutthaya Longboat Racing 2020.